นี่เป็นเรื่องใหญ่มากในการเมืองระหว่างประเทศ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซาอุดิอาระเบียหันหลังให้กับเงินดอลลาร์ หันไปขายน้ำมันแลกเปลี่ยนกับเงินสกุลหยวนของจีน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเปโตรดอลลาร์จะต้องสั่นคลอนไปถึงฐานรากทีเดียว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบธันวาคมมันคือวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันก็เป็นวันธรรมดาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะไปทำงานวันพุธที่เจ็ดพฤหัสที่แปด เก้าวันศุกร์ก็เตรียมตัวไปเที่ยวแล้วก็สิบวันเสาร์ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญแล้วก็หลายคนก็ถือโอกาสไปเที่ยวยาวเพราะหยุดสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะฮะแต่อีกฟากหนึ่งของโลกนะฮะที่ตะวันออกกลางเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผมอยากจะให้ท่านผู้ชมแล้วจะต้องมีการจารึกเรื่องนี้ <coughs> ลงในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยให้รู้ว่าเจ็ด แปด เก้า สิบที่พวกเราอยู่กันสบายๆนะฮะแล้วก็เตรียมตัวไปเที่ยวลองวิกเกนกันสิบ สิบเอ็ด สิบสองนั้นมันเป็นวันเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์โลกจริงๆเพราะว่าระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบธันวาคมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เดินทางไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อร่วมประชุมกับกลุ่มประเทศอาหรับการเดินทางครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ผู้นำจีนได้รับการต้อนรับจากมหาอำนาจแห่งชาติอาหรับอย่างอบอุ่นและสมเกียรตินอกจากนี้แล้วสื่อหลายแขนงหลายชาติยังตั้งข้อสังเกตและเปรียบเทียบการเดินทางไปเยือนตะวันออกกลางครั้งนี้ของนายสีจิ้นผิงที่ได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ผมดูคลิปและมโหฬารอภิมโหฬารยิ่งใหญ่กว่านายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐที่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีที่ผ่านมาต้องถือว่าห้าสิบปีกว่าที่ผ่านมานั้นซาอุดิอาระเบียเป็นพันธมิตรระดับต้นๆของอเมริกาและเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินนโยบายเปโตรดอลลาร์หรือการบังคับให้ประเทศทุกประเทศในโลกนี้ซื้อขายน้ำมันด้วยการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นตัวกลางท่านผู้ชมครับการเดินทางไปกรุงริยาดของประเทศซาอุดิอาระเบียของผู้นำจีนครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีภารกิจสำคัญมากสามภารกิจหนึ่งการเยือนทางการเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างครั้งนี้เป็นการเยือนอย่างทางเป็นทางการที่เรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า state visit ตามคำเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมันบินอับดุลอาซิสซึ่งเป็นบิดาของมงกุฎราชกุมารนะฮะ เอ็ม บี เอส มูฮัมหมัดบินซัลมันสองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงร่วมประชุมสุดยอดผู้นำจีนกับชาติอาหรับเป็นครั้งแรกเลยนะก็คือเอาชาติอาหรับทั้งหมดมาแล้วนั่งประชุมกันสามได้ร่วมประชุมคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ จี ซี ซี ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Gulf Cooperation Council ซึ่งเป็นกลุ่มความร่วมมือของประเทศรัฐริมอ่าวอาหรับหกประเทศประกอบด้วยซาอุดิอาระเบียคูเวตโอมาน นะฮะ ยู เอ อี กาตาร์และบาห์เรน กระทรวงการต่างประเทศจีนก็แถลงว่านี่เป็นกิจการการทูตครั้งใหญ่ที่สุดและระดับสูงที่สุดระหว่างประเทศจีนและประเทศอาหรับตั้งแต่การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นมา ประเทศซาอุดิอาระเบียเองก็ใช่ย่อยให้การต้อนรับสีจิ้นผิงอย่างยิ่งใหญ่แม้กระทั่งสื่อสหรัฐอย่าง ซี เอ็น เอ็น ยังระบุเลยว่าเป็นการต้อนรับที่แตกต่างกันอย่างมากกับคราวที่ประธานาธิบดีไบเดนมาเยือนเมื่อกรกฎาคมยกตัวอย่างให้ฟังนะท่านผู้ชมครับว่าซาอุดิอาระเบียต้อนรับยังไงกองทัพอากาศซาอุดิอาระเบียได้ส่งเครื่องบินรบสี่ลำมาคุ้มกันตั้งแต่ที่เครื่องบินผู้นำจีนเข้าสู่น่านฟ้าของซาอุดิอาระเบียเชื้อพระวงศ์อาวุโส หลายพระองค์มาเยอะมากต้อนรับสีจิ้นผิงที่สนามบินมีการยิงปืนใหญ่สลุด ยี่สิบเอ็ด นัดมีหนำซ้ำยังมีเครื่องบินพ่นสีแดงสีเหลืองบนท้องฟ้าเป็นสีของธงชาติจีนเพื่อเป็นการให้เกียรติกับการมาเยือนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทหารราชองครักษ์ของซาอุดิอาระเบียขี่ม้าถือธงชาติจีนและธงชาติซาอุดิอาระเบียคุ้มกันรถยนต์สีจิ้นผิงขณะเร่งเข้าสู่พระราชวังหลวงในกรุงริยาดเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมันมงกุฎราชกุมารออกมาต้อนรับด้วยการยื่นมือให้สัมผัสพร้อมรอยยิ้มที่สดชื่นทันทีที่ผู้นำจีนก้าวลงจากรถผมจะเอารูปต่างๆให้ดูนะฮะตั้งแต่เครื่องบินแอร์ไชน่าจอดแล้วก็มีเครื่องบินไอพ่นของซาอุดิอาระเบียพ่นสีออกมาเป็นสีเหลืองและสีแดงเป็นสีธงชาติจีนปืนใหญ่ยิงสลุดแล้วก็อีกรูปหนึ่งที่เห็นก็คือว่าทหารราชองครักษ์ของซาอุดิอาระเบียขี่ม้าประกบถือธงชาติจีนและธงชาติซาอุดิอาระเบียนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเราจะเปรียบเทียบกับครั้งที่นายโจไบเดนผู้นำสหรัฐเยือนซาอุดิอาระเบียในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แค่ ห้า เดือนเองต่างเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมันทักทายด้วยการยกกำปั้นชนกับไบเดนไม่มีการจับมือกันดูในรูปก็แล้วกันนะครับว่าข้อแตกต่างแตกต่างกันยังไงนอกจากนี้แล้วระหว่างการประชุมโต๊ะกลมซึ่งมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์เจ้าชายนี่พูดถึงการที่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 โจไบเดนไปเยือนตอนนั้นนะฮะการประชุมโต๊ะกลมนะฮะเจ้าชายทำให้ผู้นำสหรัฐต้องหน้าเจือนเพราะว่าเจ้าชายบินซาลมันประกาศว่าซาอุดิอาระเบียจะเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันอย่างจำกัดและเพิ่มการผลิตน้อยกว่าที่สหรัฐเรียกร้องอย่างมากเพราะสหรัฐเรียกร้องให้ซาอุดิอาระเบียนั้นเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันประมาณเพิ่มเติมอีกสองล้านบาร์เรลต่อวันในเวลานั้นนะฮะที่เจ้าชายบินซาลมันพูดปฏิเสธความต้องการของโจไบเดนสถานีโทรทัศน์ของซาอุดิอาระเบียได้จับภาพไปที่นายไบเดนทันทีนายไบเดนมีอาการที่โกรธและไม่ทันตั้งตัวการประกาศอีกฝ่ายจากนั้นอีกไม่กี่เดือนต่อมาซาอุดิอาระเบียก็ไม่แยแสอเมริกาด้วยการประกาศลดกำลังผลิตน้ำมันลงอีกด้วยนี่เป็นเรื่องใหญ่มากในการเมืองระหว่างประเทศเพราะว่าซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นชาติพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคตะวันออกกลางของอเมริกามานานกว่า แปดสิบ ปีแต่หลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์สองประเทศตกต่ำลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเหตุสังหารนายจามาลคาชอกกี้ นักข่าวชาวซาอุดิอาระเบียที่อาศัยอยู่ในสหรัฐซึ่งมักจะวิจารณ์รัฐบาลซาอุดิอาระเบียในเชิงลบรัฐบาลอเมริกากล่าวหาว่าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมันมงกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียเป็นผู้บงการสังหารนายชมาลคาชอกกี้แต่หลังจากสงครามในยูเครนและราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกอเมริกาจำเป็นทบทวนความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียเพื่อให้ช่วยลดราคาพลังงานและบรรเทาปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นกับทุกประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าวันที่สีจิ้นผิงไปเยือนซาอุดิอาระเบียนั้นปรากฏว่าอัยการและศาลสูงศาลอเมริกานะประกาศเลยว่าเจ้าชาย เอ็ม บี เอส โมฮัมหมัดบินซาลมันที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการวางแผนฆ่านายจมาลคาชอกกี้นั้นประกาศมายังไงท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารัฐบาลอเมริกาไม่สามารถที่จะดำเนินคดีกับเจ้าชายบินซาลมันได้เพราะตำแหน่งสถานภาพของมงกุฎราชกุมารทำให้ไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถดำเนินคดีได้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเขาแก้เกมกันเป็นล็อกๆสีจิ้นผิงไปซาอุดิอาระเบียอเมริกายกเลิกการกล่าวหาแล้วยกเลิกการตั้งข้อหากับ เอ็ม บี เอส โมฮัมหมัดบินซาลมันเพื่อคล้ายๆว่าบอกโมฮัมหมัดบินซาลมันเฮ้ยอัวดีแล้วนะอัวไม่เอาเรื่องกับเรือนะอะไรทำนองนั้นแต่อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผมพูดเรื่องอะไรท่านผู้ชมผมพูดเรื่องจุดจบของเปโตรดอลลาร์จุดจบมหาอำนาจโลกเมื่อวันที่แปด สิบแปดมีนาคมสองพันหกสิบห้า เก้าเดือนที่แล้วท่านผู้ชมครับผมบอกว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาการกำหนดซื้อขายพลังงานจะกระทำด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเปโตรดอลลาร์เป็นหนึ่งในเสาหลักของมหาอำนาจทางการเงินเศรษฐกิจการเมืองและการทหารของอเมริกาเลยการประกาศบอยคอตของชาติตะวันตกมิให้มีการซื้อขายพลังงานทั้งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียผมพูดบอกว่าท่านผู้ชมครับรัสเซียเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันอันดับสองของโลกเป็นสัดส่วนของการส่งออกทั่วโลกประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ชาติตะวันตกรวมทั้งอเมริกาบอยคอตเรื่องสงครามยูเครนกำลังจะเร่งกระบวนการที่ไม่ใช้ดอลลาร์แล้วใช้เงินสกุลอื่นเพื่อซื้อพลังงานหรือเปล่าท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าซาอุดิอาระเบียผู้ส่งออกน้ำมันดิบอันดับหนึ่งของโลกส่งออกถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หันหลังให้กับเงินดอลลาร์หันไปขายน้ำมันแลกเปลี่ยนกับเงินสกุลหยวนของจีนหรือเงินรูปีของอินเดียหรือเงินรูเบิลของรัสเซียท่านผู้ชมครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะเปโตรดอลลาร์จะต้องสั่นคลอนไปถึงฐานรากทีเดียวเพราะซาอุดิอาระเบียคือเป็นผู้ส่งออกผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเป็นผู้นำของกลุ่มประเทศผลิตน้ำมันโอเปกซาอุดิอาระเบียนั้นมีปั๊มน้ำมันออกมาวันละสิบสองล้านบาร์เรลส่งออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเจ็ดล้านกว่าบาร์เรลและการต้อนรับผู้นำจีนอย่างยิ่งใหญ่ซาอุดิอาระเบียต้องการส่งสัญญาณไปถึงอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องซ้ำแล้วซ้ำอีกให้ชาติพันธมิตรอาหรับปฏิเสธการยื่นข้อเสนอจูงใจด้านการค้าการลงทุนจากจีนแต่ว่ามิตรภาพระหว่างจีนกับซาอุดิอาระเบียกับอาหรับนั้น มีแต่ดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะด้านการค้ารวมไปถึงด้านความมั่นคงนักวิเคราะห์ชาวอาหรับของประเทศ ยู เอ อี สหรัฐสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้ความเห็นกับ ซี เอ็น เอ็น อย่างนี้ครับท่านผู้ชมซาอุดิอาระเบียต้องการจะบอกว่าบอกอเมริกาว่านี่คือซาอุดิอาระเบียโฉมใหม่นี่คืออ่าวอาหรับโฉมใหม่และนี่คือความจริงอันใหม่ที่อาจจะทำให้อเมริกาต้องเจ็บปวดสื่อมวลชนของซาอุดิอาระเบียระบุว่าซาอุดิอาระเบียไม่พอใจที่วอชิงตันลดการมีส่วนร่วมในตะวันออกกลางขณะที่ปักกิ่งได้หยิบยื่นข้อเสนอให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยที่จีนไม่เรียกร้องทางการเมืองหรือแทรกแซงกิจการภายในเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ตีความตีพิมพ์บทความลงในหนังสือพิมพ์อัลริยาดฉบับวันพฤหัสบดีที่แปดธันวาคมซึ่งเอามาตีพิมพ์หนึ่งวันหลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปเยือนในวันที่เจ็ดข้อความของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดยังไงครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าโลกอาหรับเป็นสมาชิกที่สำคัญของประเทศกำลังพัฒนาและเป็นกำลังสำคัญในการผดุงความเป็นธรรมความยุติธรรมระหว่างประเทศคนอาหรับให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระต่อต้านการแทรกแซงจากภายนอกยืนหยัดต่อการบังคับขู่เข็ญทางการเมืองและความยโสโอหังภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า oppose external interference stand up to power politics and high-handedness นอกจากนี้ยังสร้างความก้าวหน้าอยู่เสมอบทความชิ้นนี้ของสีจิ้นผิงไม่ต้องตีความให้ซับซ้อนก็รู้ว่าต้องการเอาอกเอาใจกลุ่มชาติอาหรับและโจมตีมุ่งเป้าพุ่งตรงไปยังประวัติศาสตร์ในอดีตที่ผ่านผ่านมาซึ่งชาติตะวันตกและอเมริกาและยุโรปเข้ามากดขี่ข่มเหงขูดรีดทรัพยากรรวมทั้งแผ่อิทธิพลเหนือชาติอาหรับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการประชุมกับผู้นำรัฐอาหรับเป็นการประชุมสุดยอดระหว่างจีนกับรัฐอาหรับเป็นครั้งแรกและคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ จี ซี ซี ที่กรุงริยาดเมื่อวันศุกร์ที่เก้าที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กระทำบางสิ่งบางอย่างที่มหาอำนาจในโลกนี้ไม่เคยมีใครกล้าทำคือในการพูดนำกับผู้นำรัฐอาหรับได้เน้นย้ำถึงความสำคัญอย่างยิ่งของอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนการพัฒนาเศรษฐกิจและความร่วมมือระหว่างประเทศประธานาธิบดีจีนกล่าวด้วยว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศและระดับภูมิภาคในปัจจุบันกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและซับซ้อนสีจิ้นผิงบอกว่าจีนสนับสนุนรัฐอาหรับทั้งหมดอย่างแน่วแน่ในการปกป้องอธิปไตยความมั่นคงและเสถียรภาพของชาติรวมทั้งสนับสนุนโลกอาหรับในการเดินตามเส้นทางการพัฒนาที่เหมาะสมแล้วก็ประเทศจีนยังต่อต้านคนนอกที่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในอีกด้วยนายสีจิ้นผิงกล่าวว่าไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศและภูมิภาคจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจีนสนับสนุนอุดมการณ์อันชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์ในการฟื้นฟูสิทธิอันชอบธรรมและผลประโยชน์ของชาติพร้อมกับแนะนำว่าประชาคมระหว่างประเทศควรให้ความสำคัญกับปัญหาปาเลสไตน์ในวาระระหว่างประเทศตลอดจน ยึดมั่นแนวทางการแก้ปัญหาสองรัฐเพื่อสร้างดินแดนแห่งสันติภาพและอำนวยความสะดวกในการเริ่มเจรจาสันติภาพอีกครั้งตามมติของสหประชาชาติและข้อริเริ่มสันติภาพของสันติภาพอาหรับทางจีนนะฮะกระทรวงการต่างประเทศจีนและสำนักข่าวของปาเลสไตน์เผยแพร่คำพูดของสีจิ้นผิงอย่างละเอียดระบุรายละเอียดเรื่องนี้ว่าทางจีนสนับสนุนอย่างแน่วแน่ต่อการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีอธิปไตยเต็มที่โดยยึดถือพรมแดนในปี สองพันห้าร้อยสิบ หนึ่งเก้าหกเจ็ด มีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงซึ่งตอนนี้อิสราเอลได้ยึดกรุงเยรูซาเล็มไปเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้จีนจะสนับสนุนปาเลสไตน์ในการเข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของสหประชาชาติและจะยังคงให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ปาเลสไตน์อีกด้วยท่านผู้ชมครับตรงนี้ถึงจะเป็นวาทะของสุนทรพจน์แต่มันมีนัยยะสำคัญมากเพราะอิสราเอลนั้นถูก back up เบื้องหลังโดยประเทศทางตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐอเมริกาและอังกฤษปาเลสไตน์เป็นหนามยอกอกของชาวอาหรับที่ถูกอิสราเอลนั้นรังแกกลั่นแกล้งฆ่าฟันชาวปาเลสไตน์ที่เรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมในการจัดตั้งปาเลสไตน์ตามมติสหประชาชาติซึ่งมีมติว่าปาเลสไตน์จะต้องตั้งประเทศขึ้นมาได้ภายในมติแล้วก็ยึดถือพรมแดนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองห้าหนึ่งศูนย์ ซึ่งตอนนี้ไม่มีละเพราะว่าอิสราเอลนั้นใช้กำลังบูลลี่ชาวอาหรับโดยเฉพาะยิ่งปาเลสไตน์และตอนนั้นกลุ่มประเทศอาหรับก็ยังไม่เข้มแข็งและอยู่ภายใต้ร่มเงาความมั่นคงของอเมริกาแต่วันนี้เป็นที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วเห็นชัดเจนเลยว่าอเมริกาเนี่ยถดถอยไปแล้วซาอุดิอาระเบียเป็นหัวหอกในการนำทางที่จะถีบอเมริกาออกไปจากตะวันออกกลางเมื่อมาเช่นนั้นแล้วโอกาสที่จีนรัสเซียจะสนับสนุนประเทศทางอาหรับเพื่อทวงความชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์คืนให้ก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงซาอุดิอาระเบียได้ยกระดับกำชับความสัมพันธ์ของจีนถอยห่างจากอเมริกาท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจีนเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งในการค้าขายกับซาอุดิอาระเบียทิ้งห่างอเมริกาเลยการมาเยือนซาอุดิอาระเบียของสีจิ้นผิงเป็นการประทับรอยทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่เลยในสนามหลังบ้านของอเมริกาอเมริกาเคยเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดจากซาอุดิอาระเบียปัจจุบันเหลือเพียงบางส่วนเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จีนกลายเป็นลูกค้าและหุ้นส่วนการค้าที่ใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียมีการส่งออกไปจีนมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์หรือกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของซาอุดิอาระเบียทั้งหมดจากตัวเลขปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คศ สองพันยี่สิบ จีนถือว่าเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียกินสัดส่วนมูลค่าส่งออกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในห้านะท่านผู้ชมครับขณะประเทศที่เป็นคู่ค้ารองๆลงไปของซาอุดิอาระเบียมีอันดับสองอินเดียสัดส่วนก็เพียงแค่ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ แป ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อเมริกาคู่ค้ากับซาอุดิอาระเบียตกมาอันดับที่หกแค่ ห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าจีนถึงสี่เท่าเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับการนำเข้าปี สองพันหกสิบสี่ จีนเป็นประเทศเบอร์หนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียนำเข้าสินค้ามากที่สุดเป็นมูลค่า สามหมื่น กว่าล้านดอลลาร์คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าอันดับที่สองคืออเมริกาที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบเท่าตัวนะท่านผู้ชมครับเมื่อพิจารณารายละเอียดของสินค้าที่ซาอุดิอาระเบียนำเข้าจากสองชาติจะพบว่าหลักๆแล้วสินค้าห้าอันดับแรกที่ซาอุนำเข้าจากจีนคือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องจักรกลเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หม้อน้ำเฟอร์นิเจอร์ป้ายไฟอาคารสร้างสำเร็จเหล็กและเหล็กกล้าสิ่งที่สถิติการค้าไม่ได้ระบุไว้คือสินค้าส่งออกจากอเมริกาไปยังซาอุดิอาระเบียนั้น ใหญ่ที่สุดคืออะไรไหมท่านผู้ชมสินค้าสงครามมีสงครามในข้อมูลจากสถาบันบรุกกิ้งของอเมริกาเองระบุว่าในช่วงหกปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก สคศ สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ หก ปีมีสงครามในเยเมนที่อเมริกาเป็นผู้ยุยงส่งเสริมให้เกิดสงครามแล้วดึงซาอุดิอาระเบียเข้าไปเป็นคู่รบด้วยอเมริกาเหมาล็อตขายอาวุธสงครามให้รัฐบาลซาอุดิอาระเบียริยาดไปแล้วคิดเป็นมูลค่ากว่า หกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ สองจุดสอง ล้านบาทซึ่งเมื่อหารโดยเฉลี่ยแล้วซาอุต้องซื้ออาวุธจากอเมริกาปีละกว่าหมื่นล้านดอลลาร์หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทคิดเป็นมูลค่าถึงสองในสามของสินค้าที่ไม่ใช่อาวุธที่ซาอุนำเข้าจากอเมริกาตัวเลขอันนี้พิสูจน์อะไรไหมท่านผู้ชมพิสูจน์ว่าอเมริกาคือคนส่งออกสงครามไปยังตะวันออกกลางเพื่อประเทศในกลุ่มพันธมิตรของตนได้ซื้ออาวุธจากอเมริกามากๆก็คงไม่ผิดละแล้วกลับมาดูความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับซาอุดิอาระเบียหน่อยจีนซาอุดิอาระเบียสถาปนาการทูตเพื่อสถาปนาทางการทูตมาสามสิบปีที่ผ่านมานี่เองที่ผ่านมาก่อนที่สีจิ้นผิงจะไปเยือนนั้นซาอุดิอาระเบียคือพันธมิตรหลักของอเมริกาภายใต้ความร่วมมือของเปโตรดอลลาร์ซึ่งกำหนดการซื้อขายพลังงานต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐแลกกับที่อเมริการับประกันคุ้มครองความมั่นคงให้กับซาอุดิอาระเบียแต่สถานการณ์สามเรื่องทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับซาอุดิอาระเบียต้องเปลี่ยนไปคือ หนึ่ง การสังหารนายจามาลคาชอกกี้ สอง การขึ้นสู่อำนาจของมงกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซาลมันที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่หลากหลายโดยไม่ผูกติดกับอเมริกา สาม สงครามในยูเครนทำให้เกิดวิกฤตพลังงานทั่วโลกการมาเยือนครั้งนี้ของสีจิ้นผิงเป็นครั้งที่สองหลังจากที่เคยเข้ามาเยือนแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หก ปีที่แล้วครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ซาลมอนแห่งซาอุดิอาระเบียและลงนามข้อตกลงเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับซาอุดิอาระเบียโดยจะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับประมุขระหว่างกันทุกๆสองปีที่สำคัญท่านผู้ชมครับระหว่างจีนกับซาอุดิอาระเบียยังมีการลงนามในข้อตกลงอีกสามสิบสี่ ฉบับคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ครอบคลุมเรื่องพลังงานสะอาดเทคโนโลยีออนไลน์การก่อสร้างการขนส่งที่น่าสนใจมากๆท่านผู้ชมครับแล้วเป็นที่เจ็บปวดหัวใจของอเมริกามากเจ็บช้ำเลยท่านผู้ชมของอเมริกาและอังกฤษและยุโรปคือการลงนามให้บริษัทหัวเว่ยทำงานในเรื่องเทคโนโลยีทางคลาวด์ใช้เทคโนโลยีทางการพัฒนานีออมเมืองแห่งอนาคตของซาอุดิอาระเบียถึงแม้อเมริกาและพันธมิตรคือยุโรปพยายามสกัดกั้นบริษัทเทคโนโลยีจีนทุกวิถีทางแต่หัวเว่ยยังขยายธุรกิจไปสู่สามภูมิภาคตะวันออกกลางได้จากการร่วมมือครั้งนี้นอกจากนั้นแล้วที่ทำให้อเมริกาต้องเจ็บปวดอีกก็คือว่าซาอุดิอาระเบียเห็นชอบร่วมกับประธานสีจิ้นผิงที่จะเชื่อมข้อเสนอหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนกับวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ของซาอุดิอาระเบียทั้งสองฝ่ายจะได้ประโยชน์อะไรท่านผู้ชมครับได้ประโยชน์ว่าจีนอนุญาตให้ซาอุดิอาระเบียที่ขณะนี้เป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับหนึ่งมายังจีนให้ซาอุดิอาระเบียตั้งโรงกลั่นน้ำมันทางจีนทางภาคใต้ของจีนช่วยให้ซาอุดิอาระเบียได้ประโยชน์จากการขายน้ำมันและธุรกิจเกี่ยวกับข้องกับโรงกลั่นน้ำมันในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดซาอุดิอาระเบียยังจะร่วมมือกับจีนในการต้องการกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจนอกจากน้ำมันไปสู่พลังงานทางเลือกซึ่งจีนมีความเชี่ยวชาญมากเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมและพลังงานไฮโดรเจนจีนมีนโยบายมุ่งสู่การพึ่งพาตนเองทางเศรษฐกิจและต้องการกระจายโอกาสความร่วมมือทางเศรษฐกิจไปยังประเทศในภูมิภาคต่างๆและแสวงหาพันธมิตรใหม่จีนยังให้คำมั่นสัญญาว่าจะส่งเสริมให้ชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวที่ซาอุดิอาระเบียส่วนซาอุดิอาระเบียก็จะเปิดรับบริษัทจีนเข้าร่วมลงทุนในภาคอุตสาหกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้นค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าความร่วมมือของจีนซาอุดิอาระเบียจะสร้างความเสื่อมถอยให้กับเงินสกุลดอลลาร์ของอเมริกาอย่างหนักหลังจากที่สองชาติได้ตกลงร่วมมือกันใช้เงินหยวนหรือเงินสกุลซาอุดิอาระเบียซื้อขายน้ำมันทั้งนี้เงินหยวนจะไม่เพียงใช้ในการซื้อขายน้ำมันเท่านั้นจีนพิสูจน์ให้เห็นก่อนการประชุมสุดยอดจีนประเทศอาหรับครั้งแรกโดยที่เมืองอี้อูนะฮะที่ประเทศจีนแหล่งการค้าสำคัญในมณฑลเจ้อเจียงของจีนเขาได้มีการทำธุรกรรมไปแล้วชำระเงินด้วยสกุลเงินหยวนข้ามพรมแดนครั้งแรกกับซาอุดิอาระเบียการชำระเงินหยวนข้ามพรมแดนจะขยายจากจีนกับซาอุดิอาระเบียไปยังกลุ่มประเทศอาหรับจะทำให้เงินหยวนของจีนถูกใช้อย่างแพร่หลายในระดับสากลและในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะเป็นเงินสกุลหลักสกุลหนึ่งของโลกทุกวันนี้จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของประเทศอาหรับประเทศอาหรับทั้งหมดนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การลงทุนในจีนลงทุนตรงนะฮะในประเทศอาหรับมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่น ล้านสหรัฐเหรียญสหรัฐยอดการค้าระหว่างจีนกับประเทศอาหรับเท่าท่านผู้ชมรู้ไหมเท่าไหร่ สามแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐสาม สามไตรมาสของปีนี้การค้าระหว่างจีนประเทศอาหรับเพิ่มขึ้นถึง สามสิบ สิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นท่านผู้ชม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากการเยือนซาอุดิอาระเบียตามคำเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีซาลมันแล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังร่วมการประชุมสุดยอดของจีนคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับจัดเป็นครั้งแรกความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกลุ่มรัฐอ่าวอาหรับมีมายาวนานแล้วตั้งแต่เส้นทางสายไหมเป็นพันๆปีท่านผู้ชมได้สร้างประวัติศาสตร์การแลกเปลี่ยนกันเป็นระยะเวลาเกือบ สองพัน ปีจีนได้สร้างความสัมพันธ์กับคณะมนตรีความร่วมมือของรัฐอ่าวอาหรับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายมีความร่วมมือระหว่างกันเพิ่มขึ้นอย่างมากจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของกลุ่มชาติอ่าวอาหรับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดมูลการค้าระหว่างสองฝ่ายเติบโตขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม ไตรมาสของปีนี้ยอดมูลค้าเพิ่มขึ้นสูงถึง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐมากกว่าระยะเดียวกันของปีที่แล้วถึง สามสิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จีนยังได้ลงนามร่วมมือแนวทางหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางกับตั้งหกประเทศสมาชิกยังมีการรับรองแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์จีนรัฐอ่าวอาหรับมีความร่วมมือหลายด้าน แปด ด้านแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์แสดงเห็นว่าจีนและกลุ่มประเทศอาหรับจะขยายความร่วมมือในขณะที่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการค้าน้ำมันพลังงานไปสู่มิติที่หลากหลายรองรับสถานการณ์ในปัจจุบันในอนาคตเช่นเรื่องธัญญาหารธัญพืชนวัตกรรมสีเขียวรวมทั้งความมั่นคงจุดยืนของจีนค่อนข้างชัดเจนจีนจะไม่แสวงหาผลประโยชน์จากความขัดแย้งในตะวันออกกลางก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียกระทรวงการต่างประเทศจีนได้เปิดเผยเอกสารทางการที่มีชื่อว่ารายงานเกี่ยวกับจีนและอาหรับยุคใหม่เอกสารฉบับนี้พูดถึงจุดยืนของจีนในภูมิภาคตะวันออกกลางชัดเจนว่าจีนจะไม่แสวงหาผลประโยชน์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้เพราะคนที่อยู่ที่นี่คือผู้ที่กำหนดอนาคตของตัวเองเนื่องจากภูมิรัฐศาสตร์ของภาคตะวันออกกลางมีความซับซ้อนมากจากการแย่งชิงอำนาจระหว่างสองมหาอำนาจในภูมิภาคคืออิหร่านกับซาอุดิอาระเบียสองชาติผู้นำมุสลิมนิกายชีอะห์และซุนนีซาอุดิอาระเบียกลัวว่าอิหร่านจะขยายขอบเขตการปฏิวัติอิสลามไปยังประเทศอื่นในภูมิภาคล้มล้างราชวงศ์ต่างๆซึ่งรวมถึงราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียด้วยทั้งสองชาติตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกันและทำสงครามตัวแทนทั้งในเลบานอนอิรักซีเรียเยเมนไปจนถึงอัฟกานิสถานท่านผู้ชมครับหลายทศวรรษที่ผ่านมาอเมริกาซาอุดิอาระเบียมีความสัมพันธ์กันเพราะมีอิหร่านเป็นศัตรูร่วมกันและรวมไปถึงนโยบายเปโตรดอลลาร์แต่ในที่สุดสหรัฐได้พลิกนโยบายไปตามผลประโยชน์ตัวเองโดยไม่สนใจเพื่อนเก่า ขณะที่จีนไม่เคยข้องแวะกับความขัดแย้งตะวันออกกลางและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียและอิหร่านท่านผู้ชมจะเห็นว่าในยุคของประธานาธิบดีบารักโอบามาอเมริกาได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์จากตะวันออกกลาง มาสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกท่านผู้ชมครับจีนก็เลยย้อนเกล็ดอเมริกาด้วยการขยายสัมพันธภาพกับสัมพันธภาพกับตะวันออกกลางที่เคยเป็นฐานที่มั่นของอเมริกาและยังสามารถเชื่อมโยงจากตะวันออกไปยังแอฟริกาซึ่งจีนมีฐานทัพอยู่ที่ประเทศจิบูตีเป็นฐานทัพนอกประเทศแห่งแรกของจีนท่านผู้ชมครับยิ่งสงครามยูเครนยืดเยื้ออเมริกาและยุโรปยิ่งจะเผชิญความยากลำบากจากวิกฤตพลังงานและธัญญาหารหลายชาติท่านผู้ชมครับในยุโรปเริ่มตั้งคำถามว่าจะยืนหยัดร่วมกับสหรัฐไปได้อีกนานแค่ไหนขณะที่ฝั่งเอเชียแปซิฟิกการประท้วงในฮ่องกงถูกกำราบราบคาบพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าในไต้หวันพ่ายแพ้ยับเยินในการเลือกตั้งท้องถิ่นไต้หวันจีนกำลังเดินหน้าอีกครั้งหลังผ่อนปรนนโยบายโควิดเป็นศูนย์ล่าสุดท่านผู้ชมครับการเยือนของสีจิ้นผิงที่เยือนซาอุดิอาระเบียของผู้นำจีนได้ผลักให้อเมริกาเผชิญความยากลำบากในทุกแนวรบครับท่านผู้ชมครับ